ลองอาจารย์ปุ้ยเป็นยังไงยายกำ
โอ้งามเกินเนาะ
จะได้กินไม่มองดู
เออ
สีแดงโลมองอาจารย์ปุ้ยยังไม่ที่ตัวเลย
บอกบอก เออ
ได้ก็สีคือหีแกนนี่ <laughs> เร็วแมมเร็วแมมวิ่งสู่เขาเร็วเขาไปถึงไหนแล้วเร็ว
บางทีนั่นน่ะ
ดึกไหม เรือมัน เคง กลางมองสวนลมมันนี่ ปลาอะไรยกำหางแดง
นี่ หางแดง
งูนี่ กุ้งเขา
ปลาเข้ามาดักกู ถือปลาน้ำหมกหน่อยเลยเว้ย
แล้วมุกกำลังขึ้นเห็นไหม
เออมันขึ้นหูนี่แหละปลาน้ำหมก เนี่ยที่เขาหามองตรง
อะไรนะคนหูนี่ ตอนนี้แม่งเริ่มมาแต่ปลาเลย โอ้ โดนยามเลย ติดแต่คืนแล้ว
ยางอีกติดนี่เนาะ
ไม่ได้ยาง เช็คกี่ไปทางเขา ดอกงิ้ว จะใส่แมวเลยเขาปักเขาเหมา พวกนี้มันมาดู กุ้งก็จะเลื่อน เฮ้ยดอกงิ้ว ดอกงิ้วตัวงามดีเนาะ
หามิงก็กลางมองดีหนี อีห่า มานั่งกระดึกกระเดิน
ใคร อ๋อพักมาจากลูก
ยานเดินต้องบวช ลูกนี่
ใหญ่ดิก็เข้ามา ปลาดอกงิ้ว ปลาอะไร
พักแบบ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 
โอ้โห ปลาปิรันย่า เอามอเตอร์ไซค์มาครับวันนี้ สภาพครับ ได้กลับบ้าน อ้าวเป็นยังไงดาราโอ้ดาราหอบสัมภารุงพลังเลยหอบสัมภาระพลุงพลังเลยดารา เตรียมปลาไว้ทอดครับ <coughs> ปลาใส่มองมาได้ปรากฏ ตัวสวยๆปลาบูครับ